พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริง ที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้ วันจันทร์ที่ 9 กันยายน คริสตศักราช 2024 คำพยานชีวิตโดยคุณไมเคิลดี สตินสัน จอร์เจีย สหรัฐอเมริกา ในหัวข้อเรื่อง เปี่ยมด้วยความรักของพระเจ้า และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 40 ข้อ 29 พระองค์ประทานกำลังแก่คนอ่อนเปลี้ย และแก่ผู้ที่ไม่มีกำลัง พระองค์ทรงเพิ่มแรง คุณไมเคิลดี สตีสัน เป็นพยานว่า
เมื่อผมโตขึ้น ปั๊มน้ำมันถูกเรียกว่า สถานีบริการ หรือสถานีเติมน้ำมัน เมื่อคุณขับรถเข้ามา พนักงานจะมาที่รถของคุณ และถามคุณว่า คุณจะเติมน้ำมันเท่าไหร่ คุณพ่อของผมจะตอบว่า เติมเต็มถัง จากนั้นพนักงานจะเติมน้ำมัน ตรวจสอบระดับน้ำมัน ตรวจสอบลมยาง และทำความสะอาดกระจกหน้ารถ คุณพ่อจะไม่ยอมให้รถของท่านมีน้ำมันต่ำกว่าครึ่งถัง ท่านกล่าวว่า ลูกไม่มีทางรู้หรอกว่าจะเกิดอะไรขึ้น และลูกอาจจะน้ำมันหมดที่ไหนสักแห่งที่ไม่มีปั๊มน้ำมันอยู่ใกล้ๆ คุณพ่อเสียชีวิตอีก2 ปีต่อมา เวลาที่ผมเข้าไปในปั๊มน้ำมันเมื่อเร็วๆนี้ ทำให้ผมหวนคิดถึงการดูแลรถของท่าน และกลับมาคิดถึงสุขภาพฝ่ายวิญญาณของผม ผมได้ปล่อยให้ถังของผมว่างเปล่า เกินครึ่งหนึ่ง ก่อนที่ผมจะหันไปหาพระเจ้า เพื่อบำรุงเลี้ยงฝ่ายวิญญาณหรือไม่ ผมรู้ว่าไม่ว่ากลางวันหรือกลางคืน ไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหน ในช่วงเวลาที่ผมรู้สึกตกต่ำ สิ่งที่ผมต้องทำคือ หันไปหาพระเจ้า พระองค์ไม่เพียงฟื้นฟูจิตวิญญาณของผมเท่านั้น แต่จะประทานสิ่งสารพัดที่ผมขาดอยู่นั้นให้กับผมด้วย ข้อคิดสำหรับวันนี้ เมื่อถังฝ่ายวิญญาณของข้าพเจ้าว่างเปล่า ความรักของพระเจ้าเติมเต็มข้าพเจ้าอีกครั้ง และในช่วงเวลานี้ เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน เพื่อช่างยนต์ ข้าแต่พระเจ้าของข้าพระองค์ทั้งหลาย เมื่อข้าพระองค์ทั้งหลายตกต่ำ และวิญญาณของข้าพระองค์ทั้งหลายว่างเปล่า เป็นการเตือนให้ข้าพระองค์ทั้งหลาย หันกลับไปหาพระองค์ เพื่อมีความหวังและกำลังจากพระองค์ ขอบพระคุณที่ทรงเป็นศิลา และเป็นพระผู้ไถ่ของข้าพระองค์ทั้งหลาย อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ